ใครรู้สึกเสียดายคุณเหลือเกิน ขอไพ่บอกทีนะคะ ใครที่รู้สึกเสียดายคุณเหลือเกิน ขอไพ่บอกทีว่าเขาคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ มีทั้งความเป็นเด็กแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง บุคลิกความคิดนะคะ นิสัยไลฟ์สไตล์เป็นผู้ใหญ่มากๆ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหตุผล ไม่พูดมากนะคะ ไม่จู้จี้ ไม่จุกจิก ไม่ขี้บ่น แต่ว่าพูดออกมาแต่ละคำ ก็คือจะเนื้อเนื้อเน้นๆ มีเหตุผลมากๆนะคะ ใจดีใจเย็น อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เวลาที่รักใครก็มีทั้งมุมที่มีเหตุผล มุมที่พร้อมปกป้อง พร้อมดูแล แล้วก็มุมของความเป็นเด็ก มีความขี้อ้อนนะคะ มีความจริงใจ มีความรักที่โรแมนติกอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เรื่องราวความรักที่ผ่านมามี3ดาบ เจ็บปวดเสียใจนะคะ มีน้ำตา คนรักอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็ได้ มีมือที่3 ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ มีความหลอกลวงนะคะ ทำร้ายหัวใจคุณนั่นเองนะคะ รักอย่างเต็มที่ รักอย่างเต็มใจ แต่พอความรักไปต่อไม่ได้ คุณก็พร้อมที่จะเข้มแข็งแล้วก็เดินบนเส้นทางของคุณนั่นเองนะคะ มองหาอนาคตไม่ยึดติดกับอดีตนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่รู้สึกเสียดายคุณเหลือเกินเขาคือใครนะคะ หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาธาตุไฟขึ้นมา4ใบเลยเนาะ บ้างานนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ทุ่มเวลาไปทั้งหมดไปกับการทำงาน แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ไม่มีโมเมนต์หวานๆ ไม่มีช่วงเวลาของการดูแลใส่ใจกันเลยนะคะ พลังงานของความรักการดูแลกันและกันแทบจะไม่ขึ้นมาในของเขา มีแต่ความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรอคอย สิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ ก่อนหน้านี้ อาจจะไม่ได้มีมือที่3แล้วนะคะ ในพลังงานของคุณกับเขาที่ขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่ทำร้ายหัวใจคุณแล้วก็ทำให้คุณผิดหวังก็คือ ความรักที่คุณให้ไปนะคะ แล้วก็ความรักที่เขาตอบแทนคุณมา รู้สึกถึงความไม่เท่ากัน คุณรักเขา คุณจริงจังกับเขา มากกว่าที่เขาให้คุณกลับคืนมานั่นเองพลังงานของเขาในตอนนี้มีการรอคอย มีการเฝ้าคอย อยากหมุนวนเป็นวงกลมเพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ แม้จะดูนิ่งๆเงียบๆ เหมือนไม่สนใจ เหมือนไม่แคร์ ลึกๆภายในใจมีการรอคอย มีการเฝ้าคอย อยากได้เหมือนกับตัวแจ้งเตือนในโทรศัพท์ได้รับข้อความหรือว่าโนติบางสิ่งบางอย่างที่มาจากคุณมากๆนะคะ เฝ้าคอยรอคอยตั้งหน้าตั้งตารอคอย อยากได้การติดต่อจากคุณ แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเสียดายคุณเหลือเกิน เพราะอะไรนะคะ เขาเสียดายอะไรในตัวคุณนะคะ คนที่ไม่เคยมีเวลาให้กับคุณ หรือว่าหลงลืมละเลยคุณไปก่อนหน้านี้เขาเสียดายอะไรนะคะ The Tower นะคะ เสียดายที่เขาไม่ได้รักษาความรัก ของคุณก่อนหน้านี้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์จบสิ้นพังทลายลงไปอย่างน่าเสียดายนั่นเองนะคะ ความรักนะคะ สิ่งที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาในหัวใจของเขาก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนโชคชะตาเหมือนพรหมลิขิตนำทางให้มาพบมาเจอกันตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบแรกเจอ แต่ก็ ไปต่อกันไม่ได้ เป็นเพราะว่าตัวเขาเองที่ไม่รักษาแล้วก็ไม่ถนอมไว้นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามานะคะ แล้วก็ไม่ปรับใจกันนะคะ การทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกัน โอกาสมีให้เขาอยู่บ่อยๆ แต่ว่า ตัวเขาเองมากกว่าที่ไม่ทนุถนอมไว้ คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอ คุณคอยให้อภัยเขาเสมอนะคะ หากว่าเขาสามารถปรับตัวปรับใจได้ แต่ว่าเป็นตัวเขาเองที่ไม่พัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะ ทำผิดแบบเดิมซ้ำๆเรื่อยๆ แล้วก็บ่อยๆนะคะ รู้สึกเสียดายมากๆในตอนนี้นะคะ ลืมไม่ได้ตัดใจไม่ได้นะคะ เสียดายเป็นที่สุด แอบมองแอบตามแอบดูแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา ตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิตกลับไม่สนใจ กลับไม่ใส่ใจ ไม่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ว่าคุณจะคิดยังไง แต่ว่าตอนนี้ตอนที่ความสัมพันธ์จบไปแล้วนะคะตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปแล้ว เขาเลือกที่จะปล่อยมือจากคุณ คุณก็เลยปล่อยมือจากเขาไม่ยื้อเขาไว้นะคะ ความแตกต่างที่มีระหว่างกันเนาะ โอกาสที่เคยได้รับกลับไม่ทนุถนอมไว้ ตอนนี้กลับมาเสียดายนะคะ แล้วก็จากที่ไม่เคยใส่ใจตอนนี้กลับกลายมาเป็นสนใจใส่ใจอยากรู้ทุกเรื่องราวของคุณในทุกๆวันว่าคุณเป็นยังไงบ้าง พบเจอใครไหม พบเจอปัญหาอุปสรรคหรือว่าเป็นยังไงบ้างในแต่ละวันนั่นเองนะคะ อยากรู้ทุกเรื่องราวทุกความเป็นไปของคุณ จากที่ไม่เคยสนใจ ไม่เคยใส่ใจจะถามไถ่ว่าวันนี้เป็นยังไงพบเจออะไร ตอนนี้กลับกลายเป็นสนใจแล้วก็อยากรู้ทุกเรื่องราว เสียดายนะคะ ช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกัน เสียดายช่วงเวลาของการตกหลุมรักของการมีความรักต่อกันก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่ทนุถนอมเอาไว้จนทำให้สูญเสียคุณไป มานั่งเสียดาย มานั่งเสียใจเอาตอนนี้ ในตอนที่ไม่ได้คุยจากกันแล้ว มีช่องว่างระหว่างกันแล้ว เป็นคนแปลกหน้าของกันและกันไปแล้วนั่นเองนะคะ